นี่เราอยู่ในเกม petapeta กันนะครับ วันนี้ได้ผมผมได้เชิญเพื่อนที่ชื่อว่าเมฆมานะครับ และ ถ้างั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เมฆ มาเริ่มเล่นกันเลย
แต่เรามาเล่นกัน เก้า
เกมสยองขวัญกลัว
ใช่
แล้วอยากให้คนอื่นมาเล่นด้วยอ่ะเมฆ
แต่อย่างน้อยเราก็ได้ และแน่นอนเก้าอย่างน้อยเราก็ได้ผู้ติดตามมาเพิ่มละ
เออ ได้ยินคนชอบแนวสยองขวัญกัน เออ เออ เมฆ เออ น่ากลัว ขอซ่อนในตู้นะเมฆนายช่วยทำอะไรแทนฉันหน่อยนะ โอ้ย มาช่วยก็ได้เจ้ากาก แม่นายอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็อยู่ตรงจุดเกิดอ่ะ
เอ้ยเมฆมาเร็วดิ
ของ
อย่าปล่อยทิ้งฉันคนเดียวล่ะ แม่นายตรงตู้นั้นเดี๋ยวฉันดูตรงนี้
ไหนอะ ปีจาอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลย ไหนปีจาปีจา
ก็มันยังไม่มา
ปีจามันน่ากลัวไง
นายอยากนายอยากตอบเขาหรือ
แค่ ที่จะร้องอูแวะอูแวะไปวันๆนั่นเอง มันไม่น่ากลัวหรอกแค่ปีตาปีจาเนี่ย แต่มันใครมันมาทิ้งรอย ไก่มันมากินมะนาวไม่
อุ้ยแม่เอาคุณ
ให้มันจริง
คุณแจของดีเลย
ซอสมะเขือเทศเนี่ย ข้าวนายเจอกุญแจรังอ่ะ
เจอก้อนนายได้ก็พวกเราได้กุญแจมาเมฆเรารีบเอาไปกุญแจไปทำอะไรอ่ะ ค้นหา
ใช่
ค้นหากล่องเหรอ
ใช่กล่อง เราต้องหากล่องเอกอะ ไหนอะกล่องไหน อุ้ย
เอ้ยนายเจอกล่องแล้ว อืมซ่อนในตู้เสื้อผ้า ขอแย่งแล้วกันเมฆวางเร็ว
ไหน
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
ก้าวมา
ฉันซ่อนตัวอยู่
สวยชนะ
เออต่อไป เขาจะโหดกว่าเดิมนะ เอาตัวรอดให้ได้ล่ะ
กากอยู่ดีเป็นแค่ปีดาปีดาง่อยๆอ่ะ มันไม่น่ากลัวหรอกแค่ปีดาปีดาตัวหนึ่งอ่ะ
นี่นายเรียกไงดีประหม่าเขาเกินไปแล้วนะ เอ้ยฉันเจอกล่องเพื่อน จำไว้นะเราอยู่ตรงเนี้ย
รู้ รู้ต้องแต่ต้องเจอกล่องเหมือนกันเนี่ย
ไหน
ทำไมว่า
แล้วนายช่วยหากุญแจหน่อยนะ
แต่ไม่รู้ใจผู้เล่นใหม่ดังเอ็มแค่ผู้เล่นใหม่ก็ใจจัง แต่จะให้ใจฟันว่าแบตเตอรี่ล่ะ
เออเออ กลัวผี
โอ้ทำไมมันต้องกดเดินอะไรไม่ได้เลย
ไม่รู้ดิ
มีใครเจอกุญแจดังเนี่ย
เอ้ยเรามีแค่กันแค่สองคนเองนะ แต่ยังไม่มีใครเจอกุญแจเลย แต่ฉันกลัวบ้านผีสิง อยากให้คนอื่นมาเล่นด้วยอ่ะ
อืมแค่แค่ปีเหลี่ยมแค่ปีตัวเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยนะมันน่ากลัว
เอ้ยมันเหลี่ยมยังไงอ่ะนายหมายถึงเหลี่ยมแบบไหนแบบเหลี่ยมแบบตัวเหลี่ยมๆหรือแบบเหลี่ยมแบบ
ไปถึงแบบหน้าเกย์อ่ะแบบหน้าโคตรเกย์อ่ะ
เอา นั้นนายว่าเขาเลยนะ เอ้ยตกใจหมด
จบไหม
นึกว่านายเป็นผี
อุ้ยจูเดฟ ฉันรู้นะว่ามัน
อันนั้นอาจจะเป็นกุญแจก็ได้นะ เมย์ถ้าเกิดนายเจอรหัสช่วยบอกฉันหน่อยนะ
ไหน
แล้วก็บอกด้วยว่ามันคือรูปอะไรบ้าง อุ้ยละ
เกย์
อันนั้นอาจจะเป็นกุญแจก็ได้
เฮ้ยเจอฉันเจอบัวก้าฉันเจอ ฉันเจอเธอ
เมฆลองซ่อนก่อนดีไหมฉันได้ยินแบบ พิทาพิทา จริงด้วย
ไหนพี่ดา เจอลูกตา คุยกันเดินไม่ได้กูกดเดินไม่
อ่า
กดเดินไม่ได้ก้าวฉันกดเดินไม่ได้ขี้โกงอ่ะ จังหวะอุ้ยมันฟ้าอะมันกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่
รอละกันนายอ่ะ
โอ้โหฉันกลัวถ้าเกิดฉันตุยฉันก็ต้องไปแล้วอะดิ
เก้าเก้า นายระวังล่ะ
อะไร
นายระวังปีดาปีดาถือปืนไล่ยิงนายตาย
อ่าแล้วแบบนั้นเป็นจริงละแบบนั้นก็เล่นเกมแบบนั้นก็เล่นเกมไม่ได้เลยอะดิ
เล่นได้ดิก็ปีดาปีก็นายใจ นิวเคลียร์ระเบิดในปีดาปีดาดิ
แม่งนั่นมั่วแล้วนายมั่วละอันนั้นนายมั่วละ น่ากลัว
น่ากลัวแล้วนายจะมาทำไมทำไมนายไม่ออกไปเลยอ่ะทำไมนายถึงไม่ออกไปเลยทำไมนายจะมาทำไม
ก็เราจะมารีวิวเกม
นายแกไม่ต้องมามันก็ไม่เกิดเรื่อง
ก็เราจะลองมา ลองดูบ้านพีซีโอ โอ้ อืมอืมซ่อนตัว อืมตอนนี้เรา
บิดาบิดาไปแล้ว
ตอนนี้เรา
บิดาบิดาไปแล้วออกเลยออกเลยก้าวบิดาไปแล้ว
เอา เอาเอาเอานั่นนายหาเรื่องชัดๆมันออกยังไงใจฉันออกจริงใช่ไหม
เอาฉันขอดูแป๊บว่าน้ำมันมีอะไรบ้าง
อ่ะ มันไปแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่ มันลังไม่ไป เหลือกว่า
ทราบข่าวการเสียชีวิตของท่านวันนี้เช่นกัน เอกชวกรเดช พันสิบเอ็ดลูอ พัน ชาเสียชีวิตในฐานปฏิบัติการที่จังหวัดศรีสะเกษ โพสต์สุดท้าย
นายเดินไปไหนทำไมนายไม่ไก่เฮ้ยก้าวทำไมนายไม่ไก่อ่ะ
แต่เราจะเอาแผ่น
หมายความว่าไง ฉันจะหา
เมื่อกี้นาย
ตู้เซฟ
เมื่อกี้นายได้ทำไปแล้ว
นะฉันผ่านอะไรอ่ะ
ผู้ตู้เซฟ
ไหนอ่ะ
แผ่นเหมือนดำๆอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ อืม นั่นน่ะดู นั่นน่ะอันดำๆนั่นน่ะที่มันมีรอยกำแพงนั่นน่ะรอยกำแพงดำๆ
อันนั้นนายหาเรื่องกันละเออ ขอบใจเพื่อน
เออนายต้องให้ดันตัวตลอดเลยเพราะว่านายตามตัว
อืม
นายเอากุญแจไปเปิดกอง
อุ้ยเดี๋ยวฉันขอซ่อนตัวก่อน
พี่ดาพี่ดามันมาเฮ้ยครับพี่ดาพี่ดามันมาแล้ว
ก็นั่นไงมันก็กำลังมาอยู่
ออกออก
เอ้ยไม่มันมา
โคตรไม่น่าเชื่อตอนแรกนึกว่าลุงกำลังจะวาดรูปบนกระดาษสีดำเฉยๆ ที่ไหนได้ลุงเล่นสะบัดปากกาใส่เต็มแรงแบบไม่กลัวหมึกหมด ที่เด็ดคือปากกาที่ลุงใช้ไม่ต้องจุ่มหมึกแม้แต่นิดเดียวแต่เขียนยาวได้แบบสบายๆไม่สะดุดแม้แต่น้อยทำเอาคนดูงงว่าเฮ้ยปากกานายเป็นของวิเศษใช่ไหม
อืม
ลุงเขียนตัวชึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มได้แบบเลื่อนปรื๊ดไม่มีพักไม่มีชะงัก
ออกไปแล้ว
ท่านี่เรียกว่าเนียนกว่าครีมบำรุงผิวอีกแต่ที่เด็ดอยู่ว่าในตัวอักษรใหญ่ๆนั้นลุงยังซ่อน
พี่ดาพี่ดามันไม่น่ากลัวก้าวเพราะว่ามันตัวอ้วน มันตัวบวมมันเดินช้ากว่าคนเราเพราะว่ามันตัวบวม
เฮ้ย เอ้าพี่ทากลับมาทำไม
มันมันไปแล้วก้าวมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอ้ยมันไปแล้วยังไง
เนี่ยมันไปแล้วก้าวออกเลยออกเลยมันไปแล้ว
อ้างว่าฉันเป็นคนหยาบคายซ่อนตัวเสมอเหรอ
ไป นายมาทำไมนายปวดขี้เหรอจะมาแวะขี้ได้ไหม ไป
ใช่ เว้ย เว้ย วัว
ระวังพี่ดามันด้านหลังนาย
เห็นแล้ว จัดการช่วยจัดการ เออ
แล้วทำไมนายต้องฆ่ามันด้วยมันเป็น
เออเมฆดีจังเลยกลับมาแล้ว
petapeta มันเป็นแค่ผีที่น่าสงสารตัวหนึ่ง
นายอยากว่าเขา <laughs> เหมือนถูกรับเลี้ยงแล้วเอามาทิ้งที่นี่ดิ โอ้เจ๋งเลยนายผู้กอง แต่ยังไงเราก็ต้องหากุญแจก่อนแล้วก็เราต้องหา รหัสตู้เซฟด้วย
ฉันเจอกุญแจครบละฉันเจอกุญแจ
ไหน
กุญแจแจกว่ากุญแจแจกัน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 
แล้วทำไมถึงเกมต้องว่าฉันด้วยว่าหยาบคาย
เฮ้ย เธอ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 เหรียญ
รหัสเหรอ เด้งนี่นะหาเรื่องละอันนี้หาเรื่องละ อุ้ยแม่ฉันเจอตู้เซฟ ฉันเจอตู้เซฟ
เฮ้ย เกม
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมทำไม่ได้ พูดไอ้พี่
เสียงอย่างสมจริง ฉันกลัวพิธา
พี่ดามันไม่ไม่เดินพี่ดามันจะฆ่าฉัน
อุ้ย เอ้ยแม่ก็รีบวิ่งดิก็รีบหาตู้ไว้ซ่อน
ฉันไม่มีดู มันมัน
ถูกฆ่าใช่ไหม
โอ้ยฉันก็จะไม่ได้ อ่าค่ะจะตาย จะตาย
เพราะนายตายมันควรบอกแล้วดิว่านายตุยอ่ะ
ไม่มันบักมันไม่ขึ้นเจอจนตาย
และนี่เอ้ยเมฆรีบเข้าตู้เร็ว
เอ้ยฉันก็จะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
หาตู้ซ่อน หาตู้เข้ามา อ้าวต้องให้ฉันออกโรงเหรอ
เออ เออ เฮ้ยมันกดเดินไม่ได้เว้ย โดนหนุ่มหนาเลย
เออ เอาโอ้ ก็มาอีกแล้ว โอ้ ค่อยๆยังชั่ว อุ้ยเงิน แม่อยากให้ฉันออกโรงคนเดียวดิ
โอ้ยฉันหลักให้นายจำเมงอ่ะ
อ่าก็ฉันนายไม่รู้นี่นะว่าฉันกลัวเกมผีอ่ะ
นายไม่กลัวหรอกนายเป็นนายซื้อข้าวอ่ะเพราะว่านายมีข้าวทั้งหมดชาติชีวิตเลยนะ
เอ้ยนั้นฉันไม่ใช่แมวนะเพื่อนฉันไม่ได้มีเก้าชีวิต อุ้ย
เพราะว่านายซื้อเก้าอ่ะนายซื้อเก้านายต้องมีเก้าชีวิต
เอ้ยแล้วมันก็แค่ชื่อฉัน ขอร้องเธอขอให้ได้
แต่ระวัง นายห้ามตายเพราะแค่ปีเหลี่ยม ปีว่าเหลี่ยมๆมันไม่น่ากลัวก้าว
เฮ้ย
ฉันแค่เดินได้ฉันก็เลยตาย
ขอร้องตู้
มันเราไม่มา
ตู้
ก้าวมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอ้ยมันไปยังไง
เอาไป ออกเลยออกเลย ก้าวปีดาปีดามาอยู่ด้านหลังไม้
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
นายปิดเตียงมันไม่มีหรอกปิดเตียงไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะตรงให้ได้มันเกิดมันมีอันเปิดเตียงโก้ดังอ่ะ
อ้าว
ให้ปิดเตียงไว้เลยมันจะไล่ไม่ต้องรำการ
ฉันไม่ได้รำคาญเพื่อน
ให้ปิดเตียงไว้เถอะเดี๋ยวดันเปิดเอง
น้องสาวคนนี้ถึงกับร้องไห้และไปฟ้องแม่เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้เล่นเกมกับพี่ชายกับอาของเธอ โดยถ้าใครเล่นมุกและทำให้คุณอาขำได้ คนนั้นจะได้เงินไป ยี่สิบ บาท ซึ่งเธอก็เป็นคนเริ่มเล่นมุกก่อน แต่มุกของเธอก็ไม่ทำให้คุณอาขำ แต่เมื่อถึงตาพี่ชาย ทางพี่ชายเองก็ไม่ได้เล่นมุกอะไร แต่เป็นการลองท่าทางการพูดของเธอ ซึ่
โอ้ย
มันไม่มีก้าวเกมมันฟ้าก้าวมันไม่มี
ไม่เชื่อ โอ้โห แห่งความชั่วร้ายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลังนายก้าวมันอยู่ด้านหลังนาย
โอ้ยนั่นนายหลอกฉันรู้นะ นายคิดว่าฉันไม่รู้ไก่นาย
ไม่มัน มันอยู่ด้านหลัง มันอยู่ด้านหน้าหลังนาย ระวังนมนะ
ฮะ โอ้ยตกใจ โอ้ เจอรหัส
ตู้แท็บต้องเดินไปด้านหน้าด้านหน้ากับ ไม่ด้านหน้าตรงไปตรงไปจะรู้ ตรงไปอีก
นั่นไงฉันก็รู้เหมือนกัน
นั่นแหละด้านหลังด้านหลังก้าวด้านหลัง ตรงไปเฮ้ยไม่ได้ด้าน
ไม่ใช่วีทาวีทาเดี๋ยวมาก่อน
ปูด้าน ออกเลยออกเลยก้าวมันมันไปแล้วก้าวออกเลยออก
เอ้ยยังไม่ไปเลยจัน เสียงมันยังไม่ไป
ออก อ่ะแล้วก็เดินแล้วจากนั้นก็เดินตรงไป ตรงตรงไป ตรงไปด้านนั้นเฮ้ยเดินไปด้านหลังก้าวนั้นเห็น อุ้ยนายบังกันบ้างก้าวด้านหลังอะ
ก็อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องบอกแล้วเพื่อนตอนนี้ฉันรู้แล้ว อุ้ยขอซ่อนก่อน
มันไปแล้วก้า
ยังไม่ไป โอ้หน้าจอแดงแป๊ดเลย อืม
แบบได้พ่อครูรู้
มาอะไรบ่อยนักหนา
ไม่มีอ่ะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
หวัดดีหมีปูหวัดดีหมีกาว่าจะหวัดดีหมีเหลือง ฮะ
เฮ้ยโอ้ยไม่ไม่ทันแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ทันเวลาเสี้ยววินาที
ถ้าฉันวางมันที่ไหนเนี่ย เอ้าไม่นะค่ะฉันวางมาล็อบบี้
อ้าว
ไม่ นายเล่นไปก่อนเลย เดี๋ยวระหว่างนี้ ระหว่างนี้นอนต่อละ
โอเค
อย่าลืมลงคลิปด้วยล่ะ
ไม่ลืมอยู่แล้ว
อืม โอเค
แกต้องใช้เวลา
เดี๋ยวตันจะไป เดี๋ยวตันไปดูละ ไปละ
เอาจริง
เจอกันพรุ่งนี้ นายรีบๆมาล่ะ แล้วก็ต้องมาแล้วก็ ซื้อข้าวซื้อปลาซื้อขนมซื้อแมวเลียให้ด้วยนะ
แม่อันนี้นายล้อเล่นใช่ไหม
แล้วก็อาหาร สุด ไม่ได้ล้อเล่น พูดจริง พูดใหม่นะ อ่าฉันจะบอกให้นายไปซื้อนะ
ไม่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ อาหารแมวหนึ่งจองอาหารไปหนึ่งตุ๊ด
ฉันไม่ซื้อเลย
แล้วก็ ก็ แล้วก็ แล้วก็ที่นอนอีกหนึ่งอันแล้วก็หนึ่งอันแล้วจากนั้นก็อีกหนึ่งหลัง แค่เนี้ยไม่นาน
ไม่
<laughs> ไม่นานหรอกไม่เป็นไรหรอกง่ายๆนายทำได้อยู่แล้วฉันรู้ เชื่อแต่ในตัวนาย แล้วก็นายก็ซื้อนมมาด้วยละกัน นายก็ซื้อปืนซื้อ อาร์ พี จี ซื้ออะไรนู่นนี่นั่นนี่หน่อยละกันนะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 